OPPO Reno สิบห้า รุ่นใหม่ จะมีรุ่น Pro Max ด้วยคาดการณ์กล้องหลัก สอง ศูนย์ ศูนย์ เอ็ม พี ชิป Dimensity เก้าสี่ศูนย์ศูนย์ เปิดตัวที่จีนในปีนี้ OPPO Reno สิบห้า รุ่นใหม่ จะมีการเปิดตัวรุ่นใหม่ สอง รุ่นต่อปี โดย OPPO Reno15 Pro Max ได้เปิดตัวไปตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาก็ใกล้ถึงเวลาที่ OPPO Reno15 Series จะได้เปิดตัวประมาณช่วงสิ้นปีนี้แล้ว ซึ่งมีข้อมูลหลุดออกมาว่าจะมีรุ่น OPPO Reno15 Pro Max ด้วย แหล่งข่าววงในที่พอจะเชื่อถือได้อย่างโยเกชบราได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลว่า ในปีนี้ OPPO เตรียมจะเปิดตัว OPPO Reno15 Series ด้วยกันทั้งหมด สาม รุ่นได้แก่ OPPO Reno สิบห้า OPPO Reno15 Pro และ OPPO Reno15 Pro Max โดยมีการตั้งชื่อของรุ่นท็อปสุดให้คล้ายกับ iPhone เหมือนกับที่ Xiaomi ทำมาก่อนหน้านี้ ถึงแม้ว่าจะบอกว่าไม่ได้ตั้งใจตั้งชื่อตามก็เถอะ โยเกชบราระบุว่า OPPO Reno15 Pro Max จะมาพร้อมหน้าจอ OLED ขอบแบน หกจุดเจ็ดแปด นิ้วความละเอียด หนึ่งจุด ห้า เค พร้อมอัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ พร้อมกับเทคโนโลยี LTPO ที่จะทำให้สามารถลด refresh rate หน้าจอได้เหลือเพียง หนึ่ง เฮิรตซ์ขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต MediaTek Dimensity เก้าสี่ศูนย์ศูนย์ ชิปตัวเดียวกับ Oppo Find เอ็กซ์ แปด และถึงแม้จะยังไม่ได้ระบุความจุแบตเตอรี่ออกมาแต่แหล่งข่าวก็คาดการณ์ว่าจะมีความจุอยู่ราวๆ หก ห้าศูนย์ศูนย์ เอ็ม เอ เอช ส่วนสเปคที่สำคัญอื่นๆ ก็ยังมีอยู่ครบเช่นเซ็นเซอร์แกนลายนิ้วมือใต้ หน้าจอรองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi เจ็ด รองรับการใช้งาน NFC และทำงานอยู่บนระบบปฏิบัติการ ColorOS 16 บนพื้นฐานของ Android 16 ในส่วนของกำหนดการเปิดตัวคาดว่า OPPO Reno15 Series จะเปิดตัวในประเทศจีนภายในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า นี้สำหรับตลาดโลก หรือ Global Launch จะตามมาภายหลังในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก